คนตื่นธรรมปะทะสี่อรหันต์นะยิ่งกว่าสงครามอเวนเจอร์ซะอีกนะกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาในสังคมนะเมื่อโหนกระแสนำเสนอนะอาจารย์เบียร์นะคนตื่นธรรมกับสี่พระอรหันต์นะสี่อาจารย์พระนะที่เป็นพระนะก็มีอาจารย์อุเทนอาจารย์วัฒนาอาจารย์สันติอาจารย์เล็กนะฮะ ก็คือออกมาตอบโต้นะสำหรับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะว่ามีหลักธรรมคำสั่งสอนเนี่ยที่ผิดต่อศาสนานั่นเองนะก็คือไปกล่าวหาพระนั่นเองนะว่าอาจจะเป็นพระขี้อิจฉาฆราวาสหรืออาจจะเป็นพระ ไม่สามารถเขาเรียกไงเผยแพร่หลักธรรมคำสั่งสอนได้ถูกต้อง 100% นะไม่เหมือนอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนั่นเองนะตัวผมเนี่ยกลับมองว่านะสมัยเนี้ยสังคมเนี่ย เป็นสังคมดิจิตอลสังคมเปิดกว้างสังคมเขาเรียกโซเชียลเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักธรรมะหรอกครับผมคิดว่านะใครๆก็เข้าถึงธรรมะได้ถูกต้องไหมครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยพระศาสดาของศาสนาพุทธเนี่ยเขาสอนหลักธรรมอะไรบ้างเขาสอนหลักธรรมคือความจริงธรรมะก็ย่อมาจากธรรมชาตินะชาวบ้านที่ไหนก็รู้นะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้คือความจริงทุกสิ่งมีเกิดตั้งอยู่แล้วก็ดับไปผมเนี่ยเป็นคนเป็นพระพุทธศาสนาสนิกชนคนหนึ่งนับถือพระพุทธเจ้าอยู่แล้วนะเป็นธรรมะอยู่ในใจอยู่แล้วผมพิจารณาได้ครับใครๆก็รู้พิจารณาได้ว่าทุกอย่างเป็นอนิจจังมีเกิดมีตั้งอยู่ดับไปไม่มีใครจะอยู่ไปค้ำฟ้าตลอดชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของมีเกิดมีตั้งอยู่ดับไปนะส่วนพระพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพานพระพุทธเจ้าก็เป็นเขาเรียกเป็นคนธรรมดาเนี่ยก็ปรินิพพานแล้วก็ไม่ได้ไปสวรรค์นะครับก็เขาเรียกดับขันธ์ปรินิพพานไม่กลับมาวนว่ายตายเกิดเหมือนอย่างที่เราเป็นทุกวันนี้นะเป็นเหมือนมนุษย์โลกทุกวันนี้พระพุทธเจ้าศาสดาของศาสนาพุทธได้สอนไว้ชัดเจนนะหลักธรรมคำสั่งสอนนะ แต่ก็จะมีแบบเขาเรียกไงคนบางคนหรือพระบางรูปที่ฉวยโอกาสตรงนี้นะมาเขาเรียกไงมาให้คนหลงเชื่อมาขายความศรัทธานู่นนี่นั่นว่าทำบุญกับเขาแล้วจะไปสวรรค์ทำแบบนี้แบบนี้จะไปสวรรค์นะอันนี้ผมคิดว่าไม่ใช่นะไม่น่าจะใช่นะแต่ผมก็เคารพความเชื่อของแต่ละคนนะมันเชื่อกันไม่เหมือนกันนะอย่างที่บอกก็ยังบอกกลายเป็นประเด็นร้อนส่วนคนคุณเนี่ยคนฟังเนี่ยคุณก็ต้องเป็นสายกลางเป็นกลางนะฟังหูไว้หูผมก็ดูเหมือนกันอาจารย์ตื่นธรรม TikTok อาจารย์เบียร์ตื่นใน TikTok อาจารย์ตื่นธรรมผมก็ดูไลฟ์เขาผมก็ดูพระเวลาพระเทศตอนเช้าผมก็ดูตัวผมอ่ะใช้ชีวิตอยู่ในวัดกินข้าววัดเนี่ยแหละผมก็เข้าใจเราเป็นคนเสพข่าวเสพสื่อเราก็ต้องเดินทางสายกลางนะเชื่อหูไว้หูดีที่สุดนะอันนี้ผมบอกเลยนะทุกสิ่งมีเกิดตั้งอยู่ดับไปนะพระพุทธเจ้าพูดชัดเจนนะใครเข้าใจทฤษฎีนี้ของผมบ้างนะเห็นด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้เลยนะแล้วผมมีปุ่มรับของขวัญส่งของขวัญให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับลองคิดดูนะคุณเป็นคนดูลองฟังว่าคุณควรเดินทางสายกลางจริงหรือเปล่ายังไงก็ฝากติดตามผมจะติดตามคนตื่นธรรมต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงในอนาคตนะขอบคุณมากครับ